พี่อยากถามหน่อยในอนาคตอย่างเงี้ย
อ่า
เราวางแผนอนาคตยังไงบ้างในวงการบันเทิง นอกจากเล่นซีรีส์ร้องเพลงแล้วอยากทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อืมส่วนตัวบุญน่าจะ
อยากเป็นผู้กำกับ <chuckles>
ใช่จะไปกำกับ
<laughs> เออแล้ว
อยาก
ใช่เพราะของบุญอย่างบริษัทบุญเนี้ยก็คือรับผลิตพวกซีรีส์อะไรใดๆอยู่แล้วครับผมใช่ก็เลยแบบอยากลองกำกับดูที่จริงพี่นิวโยนมาให้บุญกำกับอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดแบบไม่ติดช่วงโควิดอะไรอย่างงี้ก็น่าที่จริงน่าจะได้ออกกองประมาณเกือบต้นปีหน้าใช่ครับผมก็น่าจะได้กำกับแล้ว
อ่า อ๋อ เรื่อง
อืม
กระซิบได้ไหม คมชัดลึกมัน
ไม่ได้
งั้นเหรองั้นถามหน่อย
<laughs>
วายไม่วายอ่ะวายไม่วายวายไม่วาย
วายฮะ
อ่า
อ่ะวาย
เรื่องนี้เนี่ยจะมีนักแสดงที่แบบชินตากันหลายๆคู่ไหมเออ
คือส่วนตัวบุญนะบุญอยากได้นักแสดงใหม่ทั้งหมด
อ่า
ใช่ครับผมใช่บุญอยากปั้นเขาตั้งแต่แบบแรกๆเลยตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
อืม
อยากเห็นเขาเติบโตไปเรื่อยๆแบบพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับ
เอ
อืม
อืมก็เป็นน้องเปรมบ้าง
อ น้องเปรม
ครับผม หมายถึงผู้เป็นผู้กำกับใช่ไหมฮะ
อ่า
จริงๆก็ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะอีกไกลเลยเพราะตอนนี้ผมก็โฟกัสตรงงานเบื้องหน้าอย่างเดียวครับผม
อืม
อืม
ใช่แต่ถ้ามีโอกาสลึกๆคือผมก็อยากไปเป็นผู้กำกับเพราะผมรู้สึกว่าผม
อืม
อินกับอะไรพวกแบบ อย่างเงี้ยผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพในหัวผมที่แบบอยากสื่อสารออกไปครับ
เดี๋ยวให้มาเป็นผู้ช่วย
เออ
<chuckles>
เดี๋ยวให้มาเป็นผู้ช่วย
เออ
แล้วจะ
ไม่คือ
หนึ่ง
พูดอะไรอ่ะ
ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้อ่ะเห็นน้องบุญกวักมือแล้วแหละเออแล้วก็เชื่อว่าน้องบุญก็ต้องพูดแน่ๆแล้วก็จริงๆเนี่ยเขาชวนเราแล้วนะเปรม
เออค่าตัวแพงนี่ เอาค่า บวกค่าตัว
เออ
อ่ะค่าตัวด้วยเหรอ
<laughs> มีค่าตัว
มีค่าตัวด้วย
อ๋อค่าตัวน่ะ
ไม่ไปสินะ